มื้อนี้พาทุกคนมาย่างป่าเห็ดเก่านะคะ ป่าเห็ดนี่ก็อยู่หลังบ้านของพ่อใหญ่ฝรั่งนั่นล่ะค่ะ แห้งแล้งมากเลยค่ะช่วงนี้เพราะว่าบ่มีฝน ข่อยก็จะพาทุกคนน่ะไปนั่งเล่นอยู่น้ำตกน้อยๆ ที่ข่อยเคยมานั่งประจำนั่นแหละค่ะตั้งแต่ก่อนๆน่ะแต่ปีที่แล้วนะคะ นี่คือน้ำตกน้อยๆค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พ้อกันกับข่อยอีกแล้วนะคะ กับมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ มื้อนี้พาทุกคนมาย่างเล่นป่าเห็ดนะคะ <laughs> ป่าเห็ดแต่ปีที่แล้วนะคะ ข่อยมีเรื่องที่จะมาเว้าให้ทุกคนฟังนะคะ ข่อยเคยเว้าเกริ่นๆไว้ตอนท้ายคลิปก่อนๆนะคะ ว่าข่อยนะมีปัญหาเรื่องการทำยูทูบนะคะ ที่ข่อยนะได้คุยกับหลานสาวกับหลานสะใภ้ของพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะทุกคน มื้อนี้ข่อยก็เลยมา ชี้แจงมาอธิบายให้ทุกคนฟังนะคะว่าเป็นหยัง หลานสาวกับหลานสะใภ้ของพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะ เขาทำงานน่ะอยู่ home care นะคะ เขาบ่ได้ทำงานเต็มเวลาดอกค่ะ เขาทำงานกะกลางคืน อาทิตย์ละ 2-3 คืนจั่งซี้นะคะทุกคน แล้วทีนี้พอพ่อใหญ่น่ะออกจากโรงพยาบาล เขาก็เลยไปคุยกับหมอนะคะว่า เขาน่ะจะอาสามาดูแลแบบว่ามาฉีด มอร์ฟีนให้พ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ แล้วทาง โรงพยาบาลก็แล้วแต่ก็อนุญาตนะคะ เพราะว่าเขาน่ะก็ เป็นพนักงานดูแลคนชราอยู่ในตัวอำเภอนะคะทุกคน แล้วทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่ามาเกี่ยวข้องกับการทำยูทูบของข่อยได้จั่งใด ข่อยจะอธิบายให้ทุกคนฟังนะคะ หลานสะใภ้พ่อใหญ่ฝรั่ง นี่ ก็จะเป็นคนขี้อิจฉาแน่นะคะทุกคน เวลาที่ข่อยขอความช่วยเหลือให้แกน่ะมานอนเป็นหมู่ แกก็จะถามเอาเงินตลอดนะคะ แต่ว่าข่อยก็บ่เคยแพงนะคะ ข่อยก็ให้แกตลอด หลานสาวคือกันค่ะ ข่อยก็จ่ายเขานะคะ เป็นค่าน้ำมันนะคะทุกคน ครั้งละ 200 หรือ 300 นะคะ ที่จริงค่าน้ำมันจากบ้านเขาของหลานสาวนะก็ คงจะบ่ถึง 100 หรอกค่ะ แต่ว่าข่อยก็ให้เขา เพราะว่า ในช่วงนั้นน่ะข่อยก็ย้านนะคะ เพราะว่าห้องข่อยถูก งัดนะคะ ข่อยก็เลย ให้เขามานอนเป็นหมู่นะคะ แต่ว่ามันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเป็นค่าน้ำมันนะคะทุกคน ข่อยก็ให้เขาครั้งละ 200 หรือ 300 นะคะ บางครั้ง แต่ว่าหลานสะใภ้น่ะ เขาอยู่ห้องข้างบนนะคะ เมื่อเขาเห็นข่อยเอาเงินให้หลานสาว เขาก็อยากได้คือกันนะคะ เขาก็จะถามข่อย ประจำนะคะ ว่ามื้อนี้ให้ฉันมานอนนำบ่ จั่งซี้นะคะ ข่อยมื้อยามใดที่ข่อยมีเงินข่อยก็บอกเขาว่ามานอนนะคะ แต่ว่าช่วงหนึ่งข่อยบ่ให้เขามานอน เพราะว่าข่อยบ่มีเงินให้เขาค่ะทุกคน แล้วทีนี้เขาก็จะพยายามถามข่อยเรื่องที่ข่อยนะมีรายได้จากการทำยูทูบนะคะ ข่อยนะก็จะเว้าให้เขาฟังนะคะ เพราะว่าข่อยคิดว่าเขาเป็นเพื่อนเป็นญาติที่ดีอยู่ในสวีเดนที่คอยซอยเหลือข่อยนะคะ เมื่อข่อยเว้าให้เขาฟังเรื่องรายได้การทำยูทูบแล้ว แล้วพอจาก ที่ข่อยได้ลงรูปพ่อใหญ่ฝรั่งรูปภาพที่ลาวนอนป่วยนะคะ ลงหน้าปก แล้วเขาน่ะกลับไป บอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ว่านานาเฮ็ดแบบนี้น่ะบ่ดี เพราะว่า นานาน่ะเป็นยูทูบเบอร์แล้วเอาเรื่องราวการป่วยของ พ่อใหญ่ฝรั่งน่ะมาแชร์ในโลก ยูทูบ เฮ็ดให้น่ะคนน่ะ มอง บ่ดีว่าซั่นค่ะทุกคน แล้วมีคลิปหนึ่งที่ข่อยถ่ายตอนรถ ambulance น่ะมาเอาเลาไปนะคะ เขาก็เลยไป เว้าให้กับพ่อใหญ่ฝรั่งว่า ข่อยน่ะ มีเจตนาที่จะเผยแพร่เรื่อง การเจ็บป่วยของพ่อใหญ่ฝรั่ง เกิดอิหยังขึ้นถ้า พ่อใหญ่ฝรั่งเกิดเสียชีวิต แต่ว่านานาน่ะ กลับถูก ได้มีรายได้เรื่องการทำยูทูบ เพราะว่ามีคนมาติดตามเบิ่งว่าซั่นค่ะทุกคน แล้วอันนี้ก็เลยเฮ็ดให้พ่อใหญ่ฝรั่งน่ะคอยตามเขาไปนะคะ เขาก็เว้าว่าข่อยน่ะบ่ได้ฮักพ่อใหญ่ฝรั่ง ที่มาอยู่นำพ่อใหญ่ฝรั่งนี่ก็เพราะว่าต้องการที่จะ ทำยูทูบเพื่อต้องการที่จะ คิดแต่เรื่องเงินว่าซั่นค่ะทุกคน เขาก็เลยบอกข่อยนะคะว่า เธอน่ะสามารถทำยูทูบได้ แต่ว่าบ่ให้เอารูปแล้วก็บ่ให้เว้าเรื่องของพ่อใหญ่ฝรั่ง ลงยูทูบอีกว่าซั่นค่ะทุกคน ข่อยก็เลยเศร้าเสียใจนะคะข่อยก็บอกว่า ฉันคิดว่าปู่ของพวกคุณน่ะ เป็นสามีของฉัน เป็นอดีตสามี ถึงจะเป็นอดีตสามี แต่ฉันกับเขาน่ะก็ยังดูแลซึ่งกันและกันอยู่ ถ้า พวกคุณน่ะสองคนน่ะมาตัดสินฉันบ่ให้ฉันนำเสนอเรื่องราวของปู่คุณ ฉันก็จะคุยกับปู่คุณข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ แล้วข่อยก็เลยคุยกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ พ่อใหญ่ฝรั่งเลาก็เห็นดีกับ หลานไผ่กับหลานสาวเลานะคะ เลาก็บอกว่าเลารู้สึก stressad หมายถึงว่าเลาเครียดเสมอเวลาที่ข่อยเฮ็ด YouTube นะคะทุกคน แล้ว เลากับหลานไผ่กับหลานสาวเลาน่ะก็เลย บอกว่าบ่อยากให้ข่อยทำ YouTube เกี่ยวกับตัวเลานะคะ นี่ก็คือเหตุผลที่ข่อยบ่ได้ลง เรื่องราวของเลาใน เมื่อวานนี้นะคะ ข่อยน่ะเสียใจข่อยก็เลยไป เยี่ยมเพื่อนอยู่แคมปิ้งนะคะทุกคนเพื่อที่จะ ผ่อนคลายอารมณ์ข่อยนะคะ หลังจากที่ข่อยมาจากแคมปิ้งข่อยก็ตรงมาหาเลานะคะข่อยก็มาดูแลเลาคือเก่าละ เลาก็หายดีนะคะ ทุกคนเลาสามารถย่างได้เลาบ่ปวดหลายแล้วค่ะแล้วมื้อนี้เลาก็บ่ได้ฉีดมอร์ฟีนดอกค่ะ เพราะว่าหมอบอกว่าจะให้ฉีดเฉพาะตอนที่เราปวดมากๆนะคะทุกคน ข่อยก็เลยสิบ่ได้ถ่ายรูปลาวลงยูทูบนะคะ แล้วข่อยก็จะบ่เว้าเรื่องราวของลาวต่อไปนะคะ อาจจะเว้าเสริมเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าก็จะบ่มีรูปลาวในช่องยูทูบของข่อยนะคะทุกคน เรื่องนี้ข่อยก็ได้เว้ากับลูกชายลาวนะคะ ลูกชายลาวก็บอกว่าให้คุยกับพ่อกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ข่อยว่าก็คุยแล้ว แต่ว่าพ่อใหญ่ฝรั่งเห็นดีด้วยกับหลานใภ้กับหลานสาว เพราะฉะนั้นข่อยก็ต้องทำตามเพิ่นนะคะ ความหมายของเขาน่ะ เขาว่าข่อยน่ะเป็นคนอื่นนะคะ บ่แม่นคนในครอบครัว ทั้งๆที่ข่อยบ่เคยถิ่มลาวนะคะ เรื่องเงินทองได้จากยูทูบ ข่อยก็ให้ลาวใช้โดยที่บ่เอาคืน ครั้งละ 500 600 เวลาลาวมีปัญหานะคะ จ่ายค่าเตาในบ้านก็แม่นข่อยเป็นคนจ่ายนะคะ ถึงแม้ว่าข่อยกับลาวจะหย่ากัน แต่ว่าข่อยกับลาวก็ยังเพิ่งพากันอยู่นะคะ เมื่อลาวน่ะตัดสินใจเชื่อคำลูกใภ้กับหลาน เชื่อคำหลานใภ้กับหลานสาว ข่อยก็เลยก็จะบ่ได้เอารูปลาวลงช่องยูทูบของข่อยนะคะ ข่อยก็จะมาอธิบายแล้วก็มาเว้าให้เอฟซีทุกคนฟังนะคะ เพราะว่าคลิปเมื่อวานนี้ที่ข่อยไปเยี่ยมเพื่อนสาวที่แคมปิ้ง มีเอฟซีหลายคนนะคะว่าอยากรู้ว่าพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะหายดีหรือเปล่า แล้วก็แอบผิดหวังซี้นะคะ โดยที่บ่รู้สาเหตุนำข่อยนะคะ ข่อยน่ะบ่แม่นคนที่จะบ่มีเหตุผลดอกค่ะทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ข่อยทำ ข่อยคิดแล้วก็มีเหตุผลเสมอค่ะ นี่คือเหตุผลที่ข่อยบ่ได้อัปเดตเรื่องราวของลาวเมื่อวานนี้นะคะ ข่อยเสียใจค่ะทุกคน ข่อยเสียใจแล้วก็น้อยใจนะคะ เพราะว่าข่อยอยู่กับลาวมา 6 ปีกว่านะคะ กับก่อนแต่งงานอีก 2 ปีกับ 8 ปีกว่า ถึงทุกสิ่งทุกอย่างมันจะบ่เป็นไปตามฝัน แต่ว่าข่อยก็บ่เคยถิ่มลาวนะคะ ข่อยก็ถือว่าลาวน่ะเป็นคนมีบุญคุณกับข่อย แต่ว่า ณ มื้อนี้น่ะ ข่อยรู้สึกน้อยใจนะคะ ที่ลาวน่ะเชื่อหลานสะใภ้กับหลานสาว ทั้งๆที่เขาน่ะบ่ได้มาซ่อยเหลืออิหยังลาวเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายเลยนะคะทุกคน ทุกอย่างน่ะมีแต่ข่อยคนเดียวนะคะที่ซ่อยลาว นี่แหละค่ะ คือเหตุผลว่าเป็นหยังเมื่อวานนี้ข่อยจั่งค่อยบ่ได้อัปเดตอาการของพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ แล้วข่อยก็ขอเรียนไปยังเอฟซีที่บอกว่าผิดหวังกับข่อย ที่ข่อยนะบ่อัปเดตอาการของพ่อใหญ่ นี่คือเหตุผลค่ะ อยากให้ทุกคนเข้าใจข่อยนะคะ บ่ว่าข่อยจะเฮ็ดอิหยังก็ซ่าง ข่อยมีเหตุผลของข่อย ข่อยบ่แม่นว่าจะหายไปซื่อๆโดยที่บ่มีเหตุผลค่ะทุกคน แล้วสิ่งที่ข้อยเสียใจอีกหลายก็คือว่า พ่อใหญ่ฝรั่งบอกว่าถ้าข้อยบ่เซาเฮ็ดยูทูบ ก็บ่อยากที่จะให้ข้อยน่ะมาบ้านหลังนี้นะคะ เมื่อวานนี้ข้อยก็เลยอยากที่จะไปพักผ่อนสมองกับเพื่อนนะคะ เพราะว่ายูทูบน่ะเป็นงานของข้อยค่ะทุกคน แล้วก็เป็นอนาคตของข้อยพร้อม เป็นหยังข้อยจั่งว่ายูทูบน่ะเป็นอนาคต เพราะว่าถ้าข้อยทำยูทูบไปภายในอีก 9 ปี 10 ปี ถ้าข้อยมียอดผู้ติดตามเป็นแสน ข้อยน่ะก็จะมีรายได้เพิ่มนะคะ ตอนนี้ข้อยน่ะมีคนติดตามข้อยอยู่ 20,000 กว่า แต่ข้อยก็ได้เป็นค่าเช่าห้อง เป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มกันมานะคะทุกคน แล้วข้อยก็สามารถที่จะเซฟเงินบางส่วนจากเงินเดือนของข้อยส่งไปเฮ็ดร้านค้าร้านขายทั้งบ้านทั้งเมืองไทยนำนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ข้อยก็เลยคิดว่า ถ้าพ่อใหญ่ลาวยื่นคำขาดกับข้อยว่า ถ้าข้อยกลับมาอยู่บ้านนำลาวนี่ ให้ข้อยเลิกทำยูทูบน่ะ ข้อยบ่มาค่ะทุกคน แต่ว่าข้อยก็จะบ่ถิ่มลาวดอกค่ะ ข้อยก็จะยังซื้ออาหารการกิน แล้วก็เที่ยวมาดูแลลาวคือเก่า เพราะข้อยน่ะก็คิดเสมอค่ะว่าลาวน่ะคือผู้มีพระคุณของข้อย มื้อนี้น่ะ ที่ข้อยเข้ามาป่ามาเว้าให้ทุกคนฟังก็เพราะว่าข้อยบ่อยากถ่ายอยู่บ้านลาวนะคะ ข้อยได้เงินยูทูบก็บ่แม่นเงินหลวงหลายดอกค่ะทุกคน ก็ได้นิดๆหน่อยๆ แต่ข้อยน่ะก็บ่รู้ว่าเป็นหยังเขาจั่งค่อยอิจฉาข้อย ทุกคนคะ ตอนนี้ข้อยก็จะกลับอพาร์ตเมนต์แล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นข้อยก็ทำงาน ข้อยสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ ก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย